สวัสดีครับมาพบกับรายการสั๊นสั้นครับเป็นรายการที่เอาเรื่องราวคลิปหรือว่าจะเป็นมีมสั้นๆมาดูมาชมแล้วก็มา reaction นะครับวันนี้ครับมีมีมมากมายแน่นอนเหมือนเดิมครับเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้กดติดตามกด Subscribe กันหรือยังครับแล้วก็กดคอมเมนต์ใต้คลิปแท็กคนที่เราอยากให้เห็นมานั่งดูมานั่งชมกันได้ครับหรือว่าแชร์คลิปนี้ออกไปให้คนที่คุณรักได้ดูครับไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้มีมีมหรืออะไรสั้นๆมาให้ดูมาให้ชมกันดีกว่าไป จูออนตลกว่ะ ผีอันนี้อะไรสักอย่างนึงอะน่ากลัวตรงไหนซอมบี้เหรอมีน่ากลัวกว่านี้อีกไหมเมีย107 missed call เฮียแล้วไงอะ ทำไมมึงไม่รับ มึงตายเป็นผีข้างบนแน่นอน ไม่น่าเหลือครับ107 missed call ไปครับไปดูอันอื่นกันดีกว่าครับไปเมื่อคุณช็อปจนเพลิน ไอ้เต็มอะรถเข็นกูเข้าใจแต่มึงเอารถใส่ไปยังไงก่อน <laughs> กูเข้าใจนะมึงเอานู่นนี่นั่นใส่จะเกินขนาดไหนแต่รถมึงเอามาไง เซลล์มึงไม่รอพูดอะไรกันไง หรือว่าตัวโชว์มาวะ แม่งเอ้ย The best จริงๆอันนี้ครับไปดูอันอื่นต่อ เรื่องสมุนไพรปรึกษาผมได้ เดี๋ยวเขาเราจะปลดล็อกกันนะฮะ เหมือนปลดจากปลดแล้วกลับไปล็อกเหมือนเดิมอะ ระวังให้ดีนะครับไม่ค่อยดีอย่าใช้เยอะขนาดนี้ เพราะกำลังจะกินข้าวหลามแน่นอนครับดูทรงแล้ว <laughs> ข้าวหลามชลบุรี ไม่ช็อตอันนี้ข้าวหลามเป็นตันเลยครับเนี่ย ไปครับไปดูหนึ่งกันครับความแตกต่างระหว่างสุรากับนารีสุราเก็บไว้นานยิ่งดีนารีเก็บไว้นานยิ่งแก่สุราเหมือนเพื่อนนารีเหมือนแม่สุราออกฤทธิ์เวลาดื่มนารีออกฤทธิ์ได้ทุกเวลาสุรามีแต่เราสั่งนารีเอาแต่สั่งเราสุรามีเจ้าของมีป้ายเวลามีเจ้าของมีป้ายบอกนารีมีเจ้าของแต่ไม่ยอมบอก กูเชื่อ สุราเบื่อก็เลิกดื่มได้นารีเบื่อก็เลิกไม่ได้ถ้าเลิกมึงตาย มึงคงจะรู้แล้วใช่ไหมว่ามันควรเลือกอะไรอ่ะ <laughs> แม่งเอ้ย มีช้อยกูเลือกปะล่ะถูกทุกข้ออย่างเงี้ยเหรอ หรือนารีถูกเสมออย่างเงี้ยฮะ ไปกันดีกว่าไป เมื่อกี้แวะซื้อหอยทอดแถวแถวที่เล่นสงกรานต์กันมีคนจะมาสาดน้ำใส่เพื่อนพี่เราที่เป็นผู้ชายพี่ผู้ชายผมไม่เล่นน้ำครับปะแป้งอย่างเดียวได้ครับยิ้มแล้วปะแป้งให้ พี่ผู้หญิงอีฮาบอกไม่เล่นไงสาดมากูตบนะมึงที่อ่อยจังเอี้ย กูเปียกไหมเนี่ยเขาไม่สาดมึงแต่เขาสาดกู เมียถูกเสมอ <laughs> ไม่บอกแบบเขาบ้างล่ะไม่บอกกับพี่ผู้ชายบ้างล่ะฮะได้ไม่เปียกเหมือนกันไม่ใช่ให้ปะอย่างเดียว บางทีก็ต้องเล่นอย่างระมัดระวังนิดนึงนะครับไป เมื่อคุณไปลองจับมือถือที่ร้านมือถือชั้นนำแล้วคุณเห็นข้อความนี้ มันแค่สมัยก่อนสมัยนี้ก็ใกล้เคียงกันแล้วฮะ <laughs> ไปไม่ขออ่านแล้วกันถือว่าเป็นการดิสหรือว่าจะเป็นการพูดให้ข้อมูลแต่ผมใช้อยู่ทั้งสองอย่างก็รู้สึกว่ามันก็ดีทั้งคู่มาแล้วแต่การใช้งานครับไป ผู้ชายคนหนึ่งครับเป็นช่างซ่อมวิทยุงานเยอะมากและตกเย็นครับก็นอนหลับไปแล้วก็ละเมอครับพางเอามือไปจับนมเมียแล้วก็หมุนวนไปวนมาพร้อมกับพูดว่าหมุนตั้งนานละทำไมวิทยุไม่ดังเนาะ พอพูดจบครับเมียก็กระซิบเบาๆข้างหูเหมือนกันครับว่ามันจะดังได้ไงล่ะก็มันยังไม่ได้เสียบปลั๊ก เออว่ะ <laughs> เมียน่าเป็นช่างซ่อมวิทยุนะเนี่ย บ้าบอ เอาซะเห็นภาพเลยไปเมื่อคุณอยากจูงหมาไม่เหมือนชาวบ้านครับลงแม่งทะเลไปเลย ไอ้ดีนะเนี่ย ถือว่าเป็นการจูงที่มีเสน่ห์แล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์ กับสันขอบทะเลเนี่ยนะฮะ <laughs> ไปครับ ผมเหนื่อยเหลือเกินครับกลับมาเจอบ้านรกอย่างกำลังหนูหนำซ้ำแฟนสั่งให้ล้างจานซักผ้าถูบ้านรีดผ้าสีตะกร้าใหญ่ล้างห้องน้ำส่วนตัวเขาเอาแต่ชี้นิ้วสั่งผมต้องทนอย่างนี้มาเกือบ2 ปีต้องเป็นคนใช้คนแบกหามทีระบายอารมณ์ล่าสุดผมได้เงินเดือน 45,000 ต่อเดือนแต่เขาให้เงินผมไปทำงานวันละ80 บาทส่วนตัวเขาไม่ได้ทำงานเมื่อกี้ก็โทรมาบอกว่าให้ซักผ้าในตะกร้าให้หมดผมทนไม่ไหวแล้วครับผมจะไม่ยอมอีกต่อไป ถึงจะรักยังไงผมก็ไม่ทนแล้วผมเหนื่อยผมเลยอยากถามและปรึกษาเพื่อนๆว่า 1. แฟบยี่ห้อไหนมาถนอมมือแบบซักผ้าแบบมือบ้าง 2. มีวิธีพูดแบบไหนบ้างมันจะเพิ่มเงินจาก80 บาทเป็น100 บาท สัตว์เอ้ย เห็นภาพลอยๆมาเลย <laughs> แถวบ้านอุทาหรณ์สำหรับคนมีเมีย ครับ แฟบไหนแล้วฮะแนะนำซักเครื่องครับ ถึงซื้อเครื่องมามันก็ต้องซักมือบนเครื่องมันอยู่ดีเพราะเมียบอกกลัวเปลืองไฟกับเปลืองน้ำ แฟบแบบไหนนะครับแบบไหนก็ได้ที่มึงอ่ะไปหาเอาเอง ส่วนที่สองคือแบบไหนเพิ่มมาก็บอกไปดิว่าแบบเป็นอะไรยังไงพูดด้วยเหตุผลทั้งสองอย่างเลย แค่นั้นแหละครับ จริงๆนะบอกให้ลดนะถ้าสมมติว่าบอกว่าอ่ะ80 บาทเหลือ50 บาทแต่กูขอซื้อเครื่องซักผ้าได้ไหม <laughs> มึงจะได้ประหยัดเรื่องของการซักผ้าแบบมือไปไง จบนะไปแยกย้ายไปดูกันต่อไปครับ พี่คะ พี่เนมไรคะชื่อแบงค์ครับหน้ารอจังหน้าล่อ พี่หน้าหล่อครับพี่ไม่ใช่หน้าล่ออ่านยังไงแล้วน้องชื่ออะไรครับ ออมนะครับอม <laughs> อ้อมกล้วยครับพี่โอ้ยพี่อย่าไปให้มันเสียสิพิมพ์ไทยได้ก็พิมพ์มาเถอะครับไม่ต้อง ใช้ <laughs> ภาษา ไม่ต้องกัดใช้ภาษาคาราโอเกะหรอก เป็นกูก็อ่านอย่างนั้นกูบอกตรง ง่ายกว่าคือโทรคุยนะ <laughs> ครับไป Are you drunk? Yes or no แต่มึงกาออกนอก คือตอบไม่ yes ก็ no ใช่ไหม Anything else ให้ใส่เหตุผลด้วยปะล่ะใส่ไปด้วยก็ดี ไปครับ ตรงโน้นคนเมาแม่งเค้นนมแล้วตอนนี้กำลังจะข่มขืนไอ้ไฟกูว่ามันเป็นเรื่องปกติแต่นั่นเมียมึงนะ ช็อกไปดิ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นใครควรจะต้องไปช่วยเหลือเขาปะวะ ไปดูต่อไปครับ เขาว่ากันว่าโลกนี้ไม่มีที่ยืนสำหรับคนอ่อนแอหรอก ไม่เป็นไรกูนั่งก็ได้ กูนอนต่อด้วยอ่ะ ไม่ว่าไงกูนอนได้ไม่เป็นไรกูสบาย ไปครับไปดูกันต่อไปกันดีกว่าครับ วิธีทำให้เมียรักนะครับ 1. ดื่มเหล้าให้เมาแล้วกลับดึกๆ 2. แต่พอกลับบ้านมาต้องพยายามยังให้มีสตินิดนึงครับ 3. แกล้งทำเป็นเข้านอนทั้งชุดนั้นเลยโดยไม่ต้องอาบน้ำ 4. ช่วงนั้นเมียคงจะด่าเราอยู่เราก็เลยถอดกางเกงออก 5. ขั้นตอนนี้สำคัญเพราะระหว่างนี้เราจะต้องแกล้งถอดไม่ได้พอเมียเห็นอย่างนั้นเขาจะเข้ามาช่วยเราถอดทันที 6. ให้เราอาศัยจังหวะนี้ที่เมียเข้ามาถอดกางเกงเรานี้แหละรวบรวมกำลังแล้วตีมันสุดแรงจนกระเด็นไปเลยไม่แนะนำนะครับ มันมีอย่างอื่นอีกแต่แค่อันนี้ตามข้อความที่เขาเขียนไว้นะครับ 6. พอเมียลงไปนอนกลิ้งให้รอจังหวะนิดนึงก่อนเธอจะด่าแล้วเธอตะโกนใส่เราว่า อย่ามายุ่งกับกูอย่ามายุ่งกับกูกูรักเมียคนเดียวแล้วก็หลับไปเลย ได้เหรอวะ เชื่อว่าตื่นเช้าขึ้นมาเมียที่ว่าจะกลายเป็นภรรยาสุดน่ารักผิดหูผิดตาแล้วทำกับข้าวอร่อยๆ ให้ทานจนอิ่มเลยแหละ ขั้นตอนนะครับมึงต้องรอระวัง5ด้วยนะว่า5กับ6อ่ะมึงจะทำร้ายร่างกายถ้ามึงไม่โดนสวนก่อนอ่ะ กูมั่นใจ <laughs> อย่าริอาจทำ มึงตายหางตั้งแต่1แล้วแหละกูเชื่อกูปะล่ะ ดูดีๆนะมึง <laughs> ครับเมื่อคุณเห็นป้ายทางออกคุณก็เลยออกตรงทางออก มึงก็ซื่อเกิน เขาก็มีข้างๆก็ออกได้ปะวะมึงก็มุดเลยเหรอ ไปครับ ภาพสะท้อนจิตนะครับก็คือเป็นคนกำลังตัดไม้ครับแต่ เงาตัวเองเริ่มหายไปก็คือเราทำร้ายธรรมชาติธรรมชาตินั้นก็กลับมาทำร้ายเราเช่นเดียวกันครับ ว่าจะเป็นอะไรถ้าเราทำร้ายอะไรใครไปสิ่งนั้นจะย้อนกลับมาเขาเรียกว่าเวรกรรมแล้วกัน ครับฝากไว้ให้คิดแล้วกันนะครับเสพสมบ่มีสมครับหนูโดนเพื่อน เสพสมบ่มีสมครับหนูโดนเพื่อนสนิทชายมอมเหล้าแล้วเขาบอกไม่ใส่ถุงจะทำอย่างไรดี ต้องทำอะไรหรือทานอะไรภายใน24ชั่วโมงหรือเปล่า คือว่าหนูไปผับกับเพื่อนสนิทที่คณะ แต่ไม่ได้ชอบเขานะคะแล้วหนูก็เมาจากนั้นจำความไม่ได้ว่าไปต่อกันที่ร้านโจ๊กกองปราบตรงช่องซอย4ตอนนั้นก็เมามากแล้วรู้ตัวอีกทีก็ตอนที่เขามาส่งหน้าบ้าน แล้วเขาก็บอกว่าไม่ได้ใส่ถุงหนูก็ถามเขาว่าทำอย่างนี้ได้ไง เรามีลูกมีพ่อมีแม่นะ เขาก็เลยตอบกลับมาว่ามึงแดกไปทั้งสองชาม ยังจะอยากใส่ถุงกันอีกเหรอจะทำอย่างไรดีคะโทรไปขอโทษเขาดีไหม คดีพลิก อ๋อไม่ใช่เรื่องอย่างนั้นใช่ไหมครับ คือกินไปเยอะเกินแล้วจะเอากลับมากินบ้านนี้เหรอ แม่งเลย <laughs> กูอ่านไปตั้งนานเอาเวลาที่กูอ่านเสียไปด้วย เอาคืนกลับมาให้กูทีไป เป็นไงบ้างครับกับ EP นี้ครับชื่นชอบฝากกดไลค์คลิปนี้ฝากกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับแล้วคอมเมนต์ในสิ่งที่คุณอยากให้เพิ่มหรือมีอะไรที่แนะนำใต้คอมเมนต์นะครับฝากไว้ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าชื่นชอบครับฝากกดแชร์คลิปนี้ไปยังคนที่คุณรักนะครับฝากด้วยนะครับผมขอบคุณนะฮะเจอกัน EP หน้าถ้ามีนะครับขอบคุณมากๆจริงๆครับบ๊ายบายเจอกันขอให้สุขภาพแข็งแรงครับบ๊ายบาย